สาม
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับโทษนะครับไม่ทราบพี่ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นี่ครับชื่อสำเนียงม่วงงาม
สำเนียงม่วงงามอยู่ที่
ด่านมะขามเตี้ย
มะขามเตี้ย ปลูกปลูกเคยปลูกมันมากี่ปีแล้วครับเท่าเท่าที่จำได้
ปลูกตลอดมาเลย
ปลูกตลอดมาเลย
ปลูกตลอดมา
แต่ยังไม่เคยเจอว่ามัน ที่ได้สายพันธุ์ที่ดีโตเร็วแล้วก็ให้หัวขนาดนี้
ก็ผมเพิ่งเห็นปีนี้แหละ
เพิ่งเห็นปีนี้เลย
อ่าที่ว่าพี่เอามาปลูกนะ
ครับ
มันใหญ่ไว
โตไว
โตไว
ครับ
ก็โตไว
ต้นก็โตไว
หัวก็สมบูรณ์
หัวก็สมบูรณ์แล้วหัวดกดกไหมพี่แบบนี้
ดกจัดว่าดกมากๆเลย
ตัดวัดจัดว่าดกนะครับ
จัดว่าดกมากๆ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ได้พี่มั่นใจไหมว่าถ้าเกิด คนที่จะปลูกมันสำปะหลังเนี่ยถ้าได้เอาพันธุ์พันธุ์เกล็ดมังกรจัมโบ้เนี่ยไปปลูกเนี่ยแล้วก็การดูแลเนี่ยก็เหมือนดูแลปกติแล้วมันสามารถให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นได้มั่นใจไหมครับ
ก็มีคนมาถามแปลงเนี้ยว่าเขาเอาพันธุ์มาจากไหน
ครับ
ผมก็บอกว่า เขาให้มาปลูกทดลองดู
ครับ
เขาก็อยากได้กันมากๆคนแถวเนี้ยนะ
ครับ
แต่ว่าเขาไม่พอให้เขาปลูก
ครับผม เพราะฉะนั้นในช่วงนี้แหละครับว่า พี่สำเนียงก็ยังไงยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์กับทีมงานพรรคพวกเพื่อนฝูงที่รู้จักว่าวันนี้ไร่กิตภาสแห่งนี้เรามีพันธุ์มันสำปะหลังเกล็ดมังกรจัมโบ้ไว้จำหน่ายให้กับคนที่สนใจที่จะต้องการมันสำปะหลังไปปลูกแล้วนะครับแล้ว
ครับผม
การันตีได้เลยว่านี่ปลูกมันยังไม่ถึงหกเดือนนะครับได้ขนาดนี้แล้วนี่ถ้าสิบสองเดือนถ้าสิบสองเดือนเนี่ยจะขนาดไหน
ก็นึกว่าอีกเท่าตัว
อีกเท่าตัวนะ
น่าจะมากกว่าเท่าตัวเพราะ
น่าจะมากอีกเท่าตัว
เพราะถ้าใหญ่แล้วเขาจะใหญ่ใหญ่มาก
เพราะมันจะขยายใหญ่เพราะมันช่วงนี้มันช่วงที่กำลังโตกำลังขยายเลย
ๆกำลังขยายอยู่
ยังสร้างแป้งกำลังขยายเลย
อ่าแต่ว่าพวกผมทำกันหกเดือนต้องรีบขุด
ครับ
เพราะจะได้ทำสองหน
อ่าครับผม
ถ้าไว้เป็นปีมันจะเสียเวลา
ครับเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันสำปะหลังพันเกล็ดมังกรจัมโบ้เนี่ยถ้าเราปลูกสองเดือนไอ้สองหกเดือนเนี่ยปลูกปีหนึ่งปลูกอ่าเก็บเกี่ยวสองครั้งเนี่ยผลผลิตจะได้มากกว่าที่พี่น้องเกษตรกรปลูกโดยทั่วไปแน่ๆน่าจะเป็นเช่นนั้น
ใช่ ได้น่าจะเป็นเช่นนั้นแหละ อ่า
นะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเราได้มีโอกาสมาเจอพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ